เห็นมะเขือเทศสุกอยากตำหัวโคราบีกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ นี่นะคะ 4 วันเพื่อนๆ มาเพื่อนเสร็จแล้วนี่ โอ้โห จะบอกว่า 4:30 วันนี้กับข้าวเยอะมาก <laughs> มาเด้ออยากกินแล้วไม่กินให้ดูหรอกเนาะหิวละ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนตอนฝนตกนะคะ ฝนตกปรอยๆ แต่ก็ต้องเข้าสวน ไปหาอะไรมากินกันเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำอะไรกินวันนี้ แฟนยายกินไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ แพนเค้ก กินไปแล้วนอนไปแล้ว ยายยังไม่รู้กินอะไรเข้าสวนกับตะกร้าสีชมพู ก่อนอื่นไป โอ้ยลืม ใส่ตะกร้านี่แหละ ลืมเก็บไข่เมื่อวาน วันนี้สี่ <laughs> วันนี้ 4 วัน โชคดีหน่อยวันนี้ตกมา แต่จะบอกว่าตกแค่วันนี้วันเดียวนะ พรุ่งนี้มาอากาศร้อนอีก 30 องศา กวนเชอรี่เมื่อวานไม่ได้ตาก เดี๋ยวค่อยตากพรุ่งนี้ ตกมา เดี๋ยวค่อยพาไปดูสวนไปดูไก่อ๋อหรือไปเก็บใบผักให้ไก่ไปทางนี้ มา ไม่เอาแล้วร่ม ทิ้งร่มไว้ละ มันตกไม่เยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวมือหนึ่งถือร่มมือหนึ่งเก็บผักเดี๋ยวยายไปเอาใบผักให้ไก่ก่อน จะตากเชอรี่ก็ไม่ได้ตาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกัน เดี๋ยวยายจะตัดกิ่งเชอรี่ลงมา เก็บไม่หมดหรอก เก็บไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ เก็บแค่พอกิน โอ้ยไม่ใช่ตัวทากเต็มแล้วบ่ฝนตกตกอย่างนี้เพื่อนๆ ดูแมงลักยาย โอ้โหสุดยอด โอ้ยมะระก็สุดยอด เด็ดกิ่ง เด็ดใบ เด็ดยอดมันไปกินแล้วมันจะมีลูกไหมอ่ะเพื่อนๆ ดูดิยอด โอ้สุดยอด ไม่ต้องรีบ โอ้ย ดูมะระ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ นี่นี่นี่ลูกแรก ลูกแรก โอ้ตัวทาก โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเดี๋ยวไปหาเกลือก่อน ดูดิ ไม่ได้ไปกงไปกินแล้ว บ่ายโมง ดูอันนี้มันติดหลังคา มันกิน ยายก็เลยแวะ มันก็รอด มันติดตรงโน้น มันติดไปตรงโน้น แล้วมันกัดกิน ยายก็เลยขยับมาทางนี้ มันก็รอด โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆ นี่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 ปีนมานี่ ฝนตกตก โอ้ไม่ได้กงไม่ได้กินแล้วข้าวบ่ายโมงแล้วนู่นโอ้ยได้จัดลุย มารบกับตัวทากก่อนเพื่อนๆเลยดูมะเขือเทศยายก็โอ้โหสุดยอด ใหญ่มากเลย นี่ ต้นเดียวคนละลูกกันแปลกมากไหมแปลกไหมเพื่อนๆงง ดูดิ ลูกเรียวๆ ลูก <laughs> พันเดียว คนละลูกอ่ะ <laughs> คนละ <laughs> โอ้ ไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้กินหรอกข้าว ได้ยายมาได้มารบกับตัวทากอีกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บใบผักให้ไก่ก่อน เดี๋ยวมาลุยกัน ฝนตกตกอย่างนี้ยายยังไม่รู้ว่ากินอะไรหรอก แปลกเนาะเพื่อนๆดูฝนตกตก โอ้โห ผักตกแค่วันนี้นะ ถั่วไทยยาย ดูพริกก็โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนๆนี่ ฝนตกตกนู่น นี่ตรงนี้จริงๆว่าจะมาถอนหญ้าตรงนี้ ไม่ได้ถอนนะ โอ้ยได้มาผูก โอ้ยมะเขือเทศ เฮ้ยเพื่อนๆ สุกแล้วนี่ สุกแล้วมะเขือเทศ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวได้มาผูกขึ้นอีกแล้วนี่ มันหนัก โอ้ย โอ้โห นี่มาดูตรงนี้ นี่ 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 มันอยู่ข้างสตรอเบอรี่ใบมันแหว่งออกสุดยอด ดู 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 ไป ดูนี่ ดูนี่ ข้างบนมันกัดกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ยายต้องมาเก็บไปถนอมอาหารแล้วเนี่ย เยอะมากแล้วเนี่ย ดูก่อนนะ ดูก่อนนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเอาร่มก่อน ฝนมันตกมาอีกแล้ว เมื่อกี้มันไม่ตกมา กินอะไรดีล่ะยาย ดูนี่ ดูเนี่ย ใบมันแหว่งหมดเลยนี่ ดูนี่ โอ้ย เห็นมี FC บอกเอาเกลือ ให้ยายไปเอาเกลือมา ใช้ช่วยได้อยู่ เกลือช่วยได้อยู่ ดูแตงกวายาย <laughs> โอ้ย ดูสุกินียาย โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆ วันนั้นแกงเลียง โอ้ย เยอะแยะไปหมด ดูข้าวโพดยาย โอ้ย ฝนตกตกอย่างนี้เพื่อนๆ โอ้ย ดูฟักทองยาย โอ้ย ดูฟักทองยาย ทองยายก็มี อ้าว นั่น มันกินแล้วนั่น เห็นป่ะ ได้ท้า โดนมันแย่งกินละ ฝนก็ตก เดี๋ยวไปเอาใบผักก่อน ไปเก็บไข่กัน นี่นะคะ 4 วันเพื่อนๆ โอ้ย ใหญ่ สงสัยไม่ได้ <laughs> สงสัยไม่ได้ไปกินข้าวกับปลาร้าสับ <laughs> ไม่รู้จะทำ เดี๋ยวมาลุยกับตัวทากก่อน เดี๋ยวไปเอาร่มก่อน มันเปียกนั่นไก่วิ่งหนีออกไปข้างนอกแล้ว ไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้เด้อ วันนี้เก็บไข่สุดยอดมากเลย <laughs> ปล่อยเข้าไปช่วงนี้ ฝนตกอย่างนี้ตัวทากเยอะ ปล่อยเข้าไป โอ้ย ดูอันนี้ก็สุก ดูก่อนนะ เย็นๆ ถ้าเกิดมันไม่ตกเราจะมาเก็บ ช่ำๆ ช่ำๆ เห็นมะเขือเทศสุกอยากตำหัวโคราบีกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ หัวโคราบีก็เยอะเยอะ ต้องรีบกินเพื่อนๆ นี่มะเขือเทศมันเริ่มสุก วันนี้ไม่ทันแล้วเพื่อนๆเอ้ย บ่าย 2จะบ่าย 3แล้ว ยายไปกินปลาร้า เดี๋ยวไปดูแตงกวา มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีไปเก็บในโรงผัก ถั่วไทยยายเริ่มขึ้นแล้วนี่ หน่อไม้ฝรั่ง ใครไม่เคยเห็นต้นหน่อไม้ฝรั่งมาแล้ว นี่ เห็นไหม หญ้าก็เริ่มมาแล้วเพียบ แต่ยายไม่ถอนแล้วละ ปล่อยมันไว้แล้ว เดี๋ยวต้นหน่อไม้ฝรั่งมันโตมันก็ มองไม่เห็นแล้วหญ้า นี่ไงหัวโคราบียาย เริ่มเริ่ม เดี๋ยวมันจะแก่ ดูดิ บางอันก็แตกแล้วนี่ เนาะ เราไปดูแตงกวาตรงโน้น ไปกินจิ้ม แจ่วบอง มันมาเป็นรุ่นอะ รุ่นแรกยายเก็บไปหมดแล้ว มันน่าจะหมดแล้วมั้งนี่ ต่อไปก็จะมาแบบว่า ทีนี้กินไม่ทันเลย อันดับแรกที่มันยายเก็บไปคือมันไม่รู้เป็นอะไร มันมีไปชุดหนึ่ง มันออกดอกมา มันก็ หยุดไปชะงักไป น่าจะเจอหนาว มีแล้วมั้งนี่ เฮ้ย เก็บสุกินีไปชุบแป้งทอดดีกว่าเพื่อนๆ เออ มา ชุบแป้งทอดสุกินีดีกว่า นี่มันโตแล้ว เดี๋ยวมันโตมันไม่อร่อยอีก นี่ ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวยายจะต้ม จิ้มน้ำพริกครึ่งหนึ่งเนี่ย จิ้มแจ่วบองครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะชุบแป้งทอด กินกับ โอ้โห น้ำพริกกะปิ โอ้ย มีแต่ของอยากๆ ไป แค่นี้เลย <laughs> ไป ค่ะ อันนี้บวบทอด บวบฝรั่งสุกินี อันนี้ต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ หิวละ นี่ แจ่วบอง ผัก นี่ ผักไทย เอามากินทีละนิดทีละนิด กลัวหมด ไหนจะทอดหมูแดดเดียว เมื่อวานทอดไปกินหมด <laughs> เมื่อวานทอดไปเกือบแค่นี้แหละ กินหมดแล้ว มาเพื่อนเสร็จแล้วนี่โอ้โห จะบอกว่า 4 โมงครึ่ง วันนี้กับข้าวเยอะมาก <laughs> มาเด้ออยากกินแล้วไม่กินให้ดูหรอกเนาะหิวละ มา สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆทอดบวบหยิบแป้งใส่เข้าไปผิดเทเข้าไปแล้วก็ เลยตามเลยอยากจะใส่แป้งเข้าข้าวเจ้าที่ไหนได้ ไปเป็นแป้งมัน ช่างเหอะ ออกแข็งไปนิด แป้งเทไปช่วยโอ้ย อร่อยเลยเนาะ กับข้าวเยอะขี้เกียจยก ดู ว่าจะ ตำน้ำพริกกะปิ หมูแดดเดียวเมื่อวานยายทอดเท่านี้แหละ กินไปกินมาหมด มะระ ฮะ แตงไทยอ่อนนะคะ ตอนเนี้ย ว่าคล้ายบวบนะเนาะ มันจะไปทางแตงไทยอ่อนนะ แตงไทยอ่อน เคยกินไหมแตงไทยอ่อนๆ บ้านเราก็ปลูกได้เนาะ แต่ว่ายังว่าเลยเนาะ มัน อากาศมัน <coughs> คนละอย่างกัน ใครที่ปลูกเก่งเขาก็ปลูกได้กินเนาะ แต่ทางเชียงใหม่นะ โอ้โห ปลูกได้กินแบบเยอะแยะเลย ยายเคยเอาเมล็ดไปแจก FC เนาะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ